หลายพี่
แม่นครับแม่น
นี่ก็บ่ได้ แต่ของร้านบ่ได้นัดหมายไว้แล้วครับผมก็มารีวิว
เป็นยังไงรสชาติโอเคป่ะ
รีวิวให้เลยครับแซ่บครับพี่แซ่บแซ่บจนหมดเลยครับ แซ่บจนหมด
โอ้ เมื่อเอาน้ำแล้ว
แซ่บจนหมด
ครับ
ครับแซ่บอยู่ครับ แซ่บให้ดีแซ่บจนหมดครับ เพราะว่ากินแซ่บต้องหมดครับ ถ้าเป็นน้องผม <laughs> ผมไปกับหลายร้านอยู่ ครับอยู่นี่มั้ย
โอเคนะร้านนี้โอเค
ครับโอเคอยู่ครับ เขาขายได้อยู่ ครับ โดนบ่ได้มาโดนเนี่ย
ไอ้นั่นที่ไกลตลอดนะ
ครับ
เมื่อไหร่ อาจารย์อันนี่มารีวิวให้เนาะเหรอ แต่ว่าก็ไม่ได้เลื่อนมาแต่ว่า
ครับ
เขากับประเทศมันเห็นจังซี่นะครับ
ครับผม ขอไปลงคลิปสาครับมือเนี่ยธรรมดาลงแต่เศร้าๆ <laughs> อยากย่ำใดกับมาทายย่ำนั่นนะครับสนุก มันก็เลยลงคลิปบ่เป็นเวลาวันใดครับ